คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก และภาคีเครือข่าย มอบอาหารแห้ง แอลกอฮอล์ สนับสนุนส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ และชาวจังหวัดปทุมธานี มหาเถรสมาคมมีมติพิเศษ ให้ทุกวัดจัดพิธีเจริญพุทธมนต์รัตนสูตร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจปัดเป่าภัยโควิด -19 วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบูชาข้าวพระผ่านการถ่ายทอดสดออนไลน์ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของ Boon News ประจำวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมข่าวสารดีๆ กับทาง Boon News ได้หลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทาง gbnus.com ทาง Facebook Boon News TV และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนา รวมไปถึงเรื่องราวการแบ่งปันน้ำใจเพื่อสู้ภัยโควิด -19 มาฝากกันค่ะ โดยคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้ร่วมกับทางวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะเครือข่ายศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกและภาคีเครือข่ายนะคะ ได้มอบอาหารแห้งแอลกอฮอล์สนับสนุนส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ และชาวจังหวัดปทุมธานีค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกและภาคีเครือข่าย โดยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ได้ร่วมกันมอบอาหารแห้งและแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ เพื่อสมทบสนับสนุนการดำเนินงาน ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และชาวปทุมธานี เป็นสาธารณสงเคราะห์ สนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยได้ส่งมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน 1,000 ถ้วย และแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือจำนวน 600 ลิตร ส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 เพื่อชาวปทุมธานี ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้รับมอบ จากนั้นได้ส่งมอบอาหารแห้งเครื่องดื่มและนมกล่องให้กับทางสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ซึ่งปัจจุบันได้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อให้การดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยได้รับเกียรติจากคุณเยาวเรศ นาคโยธินสกุล รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลและคณะเป็นผู้รับมอบณสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้พร้อมใจกันกับวัดพระธรรมกายและศิษยานุศิษย์ร่วมมือร่วมใจกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนีจังหวัดปทุมธานีซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นโรงพยาบาลสนาม ที่รับดูแลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ตอนนี้กำลังขาดแคลน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือออกซิเจนที่จะช่วยเหลือในการหายใจ ทางโรงพยาบาลได้แจ้งให้อาตมาทราบแล้วก็ ยินดีที่จะช่วยรับเป็นภาระ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเพียงพอคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกายศิษยานุศิษย์ <coughs> และท่านที่ มีความศรัทธาเลื่อมใสก็จะได้ร่วมกันบริจาคในเรื่องนี้คือรับผิดชอบมา อย่างน้อยก็นำเครื่องช่วยหายใจหรือออกซิเจนไปช่วยนั้นไม่น้อยกว่า5ชุด ที่จะให้กับสถาบันแห่งนี้เพื่อได้ช่วย บรรเทาความทุกข์ลำบากทุกข์ยากลำบากของพี่น้องประชาชนที่ป่วยในเรื่องของโควิด ดังกล่าวนี้ จึงขอประกาศ เชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย หรือว่าได้ร่วมกันอนุโมทนาในบุญครั้งนี้โดยทั่วกันด้วย
ปทุมธานีโชคดีแล้วน่าจะผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันได้นะครับเพราะว่าทุกภาคส่วน นะครับแล้วโดยเฉพาะอบจ.เรานะฮะเราก็ทำโดยประสานคณะสงฆ์ทั้งประสานวัดธรรมกายประสานวัดเขียนเขตทั้งหมดเนี่ย แล้วเราใช้วิธี rapid test ก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันแพร่ระบาดอย่างเงี้ยอย่างในกรุงเทพวันนี้หนักนะภาพรวมทั้งประเทศยัง 2,000 กว่า นะครับเสียชีวิต 27 รายนะในวันที่ผ่านมาเนี่ยเพราะนั้นผมมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องทุกคนต้องป้องกันตัว นะครับแต่วิธีการที่จะใช้เนี่ยถ้าเราสวอปอย่างเดียวเรารู้ผลวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราจะตามไวรัสไม่ทัน นะฮะเพราะว่าพอสวอปปุ๊บ24 ชั่วโมงรู้ผลท่านไปไหนมาบ้างไปแพร่ที่ไหนมาบ้างกว่าจะรู้ว่าเลือดท่านเป็นบวกเนี่ยต้องไปตามกลับมาก็ไม่ได้ 100% นะครับเพราะนั้นเราเลยใช้ rapid test เนี่ยเอามาตรวจเร็วก่อนเพราะถ้าใครเจอปุ๊บภายใน 2-3 นาทีถ้าบวกผมจะส่งสวอปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งแล้วก็ขอร้องว่าขอให้คุณอยู่บ้านนะ ให้คุณอยู่บ้านอย่าไปไหนแล้วบอกคนในครอบครัวคุณให้อยู่บ้านนะครับแล้วก็จัดทีมฉีดพ่นเข้าไปฉีดพ่นให้เลยระหว่างรอผลสวอปในวันพรุ่งนี้ อันนี้คือขั้นตอนในการที่จะตัดไทม์ไลน์ ของกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะครับผมมองว่าได้ผลและปทุมธานีวันนี้ยอดลดลง นะครับเพราะฉะนั้นขอฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังต่อไป นะครับอันนี้ขอบคุณมากเลยวันนี้ทางวัดธรรมกายนะครับทางวัดเขียนเขตทางคณะสงฆ์ที่มาช่วยวันนี้แล้วก็ของทั้งหมดที่ท่านส่งมาวันนี้ผมยืนยันว่าเย็นนี้จะถึงผู้ กลุ่มสุ่มเสี่ยงทันทีให้ใช้เย็นนี้เลยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะท่าน เจ้าคณะจังหวัดนะฮะปทุมธานีนะครับ แล้วก็ ทางมูลนิธิวัดธรรมกายมาร่วมบริจาค นะฮะข้าวของต่างๆนะให้ทั้งผู้ป่วย นะซึ่งอยู่ที่เราซึ่งเขาก็ อาหารธรรมดาทั่วไปเขารับประทานเขาก็ บางที จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสก็อยากจะได้ขนมของว่างขบเคี้ยวอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็ถือว่าต้องกราบขอบพระคุณเพราะว่า ตัวเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานกันเหนื่อยนะครับ ก็จะได้ร่วมรับประทานขนมของว่างอาหารอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีได้ร่วมกันทำบุญที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ ก็เรียนว่า ทางวัดธรรมกายเองก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการบริจาคนะเครื่องผลิตออกซิเจนมาให้เรา ซึ่งเรากำลังจำเป็นต้องใช้อย่างยิ่งนะครับเพราะว่า เราขาดแคลนตรงนี้อย่างมากนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะทุกคนที่ได้มาช่วยเหลือตรงนี้ถือว่ามาทำบุญร่วมชาตินะครับกันช่วยเหลือคนไทยเราครับขอบคุณครับ
พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะคะได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานร่วมกับทางวัดพระธรรมกายผ่านระบบซูมค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์โดยได้ถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมซึ่งจัดให้มีขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 10 นาที ในส่วนของการประกอบพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายข้าวสารกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรกล่าวคำถวายยารักษาโรคกล่าวคำถวายปัจจัยสี่และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมพร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบไปทั่วโลกรวมไปถึงการจัดกิจกรรมต่างๆทางวัดพระธรรมกายจึงได้หันมาจัดกิจกรรมงานบุญพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์โดยให้สาธุชนร่วมพิธีกรรมที่บ้านผ่านการถ่ายทอดสดทางระบบซูมเสมือนว่าทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธีทำให้ทุกท่านไม่พลาดในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ทางมหาเถรสมาคมมีมติพิเศษให้ทุกวัดนะคะจัดพิธีเจริญพุทธมนต์รัตนสูตรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจปัดเป่าภัยโควิด -19 ค่ะ โดยข้อที่ 1 ให้วัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศอัญเชิญบทรัตนสูตรมาเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยถ่ายทอดสดจากวัดสำคัญในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค 2. ให้วัดทุกวัดทั่วประเทศ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตามวันเวลาที่กำหนดโดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนวัดไทยในต่างประเทศให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม 3. หลังจากวันที่ 11 พฤษภาคม ให้วัดทุกวัดทั่วประเทศ สวดบทรัตนสูตรหลังจากทำวัดเย็นทุกวัน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย 4. การจัดที่นั่งของพระภิกษุสามเณรที่ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามประกาศของรัฐบาล หรือข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข หรือตามคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดในพื้นที่นั้นๆกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยต้องนั่งห่างกันไม่น้อยกว่า 1 เมตร เราไปติดตามเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ โดยศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้ตั้งตู้ปันสุข ร่วมสู้ภัยโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ พระมหาอภิเชษฐ์มุทุจิตโต พระอาจารย์ประจำศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI เปิดเผยว่า ขณะนี้ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ได้ตั้งตู้ปันสุขร่วมสู้ภัยโควิด เพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นประจำทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ 1 ครั้ง จะตั้งไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย โดยมอบเป็นข้าวสารจำนวน 120 ถุง และแมสจำนวน 300 ชิ้นสำหรับศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI เป็นสถานที่ศึกษาพระพุทธศาสนาของพระภิกษุสามเณรกว่า 200 รูปแบบประจำ ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนเนื้อที่ 230 ไร่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา 15 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางตอนเหนือ 60 กิโลเมตรค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทางธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีถวายยานพาหนะ เพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่ 3 ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ ณ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ถวายยานพาหนะ เพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่ 3 โดยภายในงานพระอาจารย์นครคุณโรจโน ประธานสงฆ์ธุดงคสถานชัยบาดาล ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมันธนาพิมพ์งาม และกัลยาณมิตรอัมพรเฉลยยาน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าถวายยานพาหนะเพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่ 3 โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรธนพรวิมลสุทธิกุลและกัลยาณมิตรสัตตบงกฎศรีสังเป็นประธานผ้าป่า ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือกัลยาณมิตรบุญช่วยคงแดงดีพร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับชมประมวลภาพงานบุญเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนเพื่อเป็นการทบทวนบุญจากนั้นพระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่องอานิสงส์ของการทำทานที่ถูกเนื้อนาบุญสำหรับธุดงคสถานชัยบาดาลสร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจัดอบรมเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีรวมทั้งเป็นสถานที่รองรับในการสร้างความดีของสาธุชนและยังเป็นสถานที่ในการอบรมพระภิกษุสามเณรซึ่งสาธุชนที่มาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ถือเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะ ไปกันต่อที่ธุดงคสถานอำนาจเจริญค่ะโดยคณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันสั่งสมบุญถวายผ้าไตรจีวรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอำนาจเจริญได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญณธุดงคสถานอำนาจเจริญโดยพระมหาอนุชาอภิชาโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ซึ่งในแต่ละวันนั้นใจของเราล้วนเผชิญเรื่องราวต่างๆมากมายทำให้เกิดความฟุ้งซ่านการปฏิบัติธรรมในวันนี้จึงเปรียบเสมือนการชำระจิตใจปลดปล่อยวางเรื่องราวทางโลกน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อให้ใจเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายผ้าไตรจีวรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ซึ่งก่อนเข้าร่วมพิธีกรรมได้มีการวัดอุณหภูมิและให้ผู้มีบุญทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดงานตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สำหรับธุดงคสถานอำนาจเจริญก่อตั้งขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกอบรมพระภิกษุสามเณรจัดอบรมเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีเป็นอนาคตของชาตินอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอำนาจเจริญได้มาร่วมกันทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ World News มีข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระผ่านการถ่ายทอดสดออนไลน์ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนจะได้ประกอบพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล น้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายารถี กัลยาณมิตรปานิชาธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดพระป่าบูชาธรรมหลวงพ่อ มีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิ่ง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายมหาสังฆทาน มีกัลยาณมิตรบวน กัลยาณมิตรจัสมินลู เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนประธานบุญพิธีทั้ง4คณะ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ พร้อมทั้งรับชมสื่อประมวลภาพ ผู้มีสหวาระวันเกิดในเดือนพฤษภาคม และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทมาถ่ายทอดให้กับสาธุชน เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้จัดงานบุญพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 9 วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะสงฆ์ได้นำสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรวีรยาชิบุยาและกัลยาณมิตรสิริวัลฮาราสวาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรจิรนาหาเสกวานำกล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลีผ่านระบบซูม ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรนันทิชาแสงอินทิศักดิ์นำกล่าวคำถวายเป็นภาษาไทย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องสืบไปค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ Boon News มีผังรายการซูมที่น่าสนใจมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อจะได้สั่งสมบุญและร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านซูมไปพร้อมกันค่ะ เวลา 17 นาฬิกาพบกับรายการ Unseen Marathon 235 ประเทศ กับพระอาจารย์ปรมัยธนิสโร รับชมได้ที่ www.zoom072.com/ms/4 Meeting ID 967 3343 8947 Passcode 072 เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 หรือทาง dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.ช่อง WAB 1 ประเทศบังกลาเทศ พบกับการอบรมผู้นำเยาวชนพุทธนานาชาติ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/wab/1 เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิการับฟังธรรมะจากพระครูธีรยานวิเทศ อดีตอุปถากคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รับชมได้ที่ www.zoom072.com/68/6 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาขอเชิญสาธุชนทุกท่านรวมใจกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและส่งใจเพื่อช่วยขจัดภัยต้านโควิดให้ประเทศอินเดียและหมู่มวลมนุษยชาติทุกประเทศ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/wab/1 Meeting ID 893 7243 1989 Passcode 2 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญฟังธรรมะพิเศษเรื่องภาพจำอย่างชัดเจน โดยพระอาจารย์สลันกรเมธากโร รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นทั้งภายในและต่างประเทศค่ะ และสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้ยังคงต้องเน้นย้ำไปถึงคณะพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ให้ความร่วมมือในการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝาก คุณผู้ชมสามารถติดตาม Boon News ได้ทาง gbnus.com ทาง Facebook Boon News TV และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ tvdmcnew@gmail.com ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทีโรจะทานังอนุโมทมาโน คนฉลาดพลอยยินดีกับการให้ทานสำหรับวันนี้ดิฉันปริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ